โหลดโดนไม่ได้กูจุ๊บง้ออยู่เนี่ยโหลด
เพื่อนไม่ไหวโดนมาเพื่อนไม่ไหวโดนมา
ชั้นสองสองสองไอ้ยี่นี่ชั้น
เอาพันโทดิพันโท
หรือว่ามีตี้อ๋อมีตี้กับเขาออฟเหรอ เอวีซีไม่ไม่ไปเล่นอาทิตย์แล้วเหรอ อะไรนะไม่เล่นอาทิตย์แล้วนะ อ้าวมึงรู้ว่ากูเป็นใครอ่ะ มึงรู้ได้ไง
Yeah, yeah, A G U we winning แล้วกูยังอยู่ในสตูดิโอ When I understand ภาพมันเป็นเหมือนวิดีโออยู่กับว่ามีก็ยังเจมึงคงไม่อยากได้ smoke และเมื่อ yesterday กูได้แฟนของมึงมาโม
I'm in V I P chillin' with the vibes. Ay, big bro in the cut getting high. พวกกูอยู่ที่หนึ่งเอ้ยพวกมึงอยู่สุดท้ายข้างหลังกูแดกดินเยอะเกินไป lately I ain't feeling fine.
พวกมึงซื้อเป็นแกรม I'm thinking about to buy a kilo มึงไม่เชื่อว่าของแท้เย็ดแม่แบงค์พันกูมีโชว์ Always keep it one hundred cause I came from zero ต้องอยู่ที่นาแก่คนเรียกกู neighborhood hero
กูมี big bang roll yeah I be smoking the O When I off a sand มันทำให้กู slow mo พวกกู sip is ไปกูไม่กินแล้วโค กูกำลังจะขึ้นแต่มึงอยากให้กู roll
กูอัดเพลงไม่ได้ถ้าไม่มีแก๊สถ้าไม่มี lean Chilling with the wife fuck a bitch from magazine If I cash her off กูจะกดหมด magazine แฟนมึงชอบคนที่สะอาด so I gotta keep my drip clean.
กูบอกพวกแม่งว่ากูเลิกแล้วแต่ยัง sip lean มันจะกลายเป็น demon time when the pills kicked in I was selling brick อยู่ในลานตั้งโลตอน สิบหก จนมาถึงวันนี้กูยังเชื่อว่ากูยังฟิตจริง ให้มึงคิดดูดีๆว่าใครนั้น put in work มากที่สุดในเกมทำมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ จนตอนนี้กูสร้างบ้านให้ตัวเองเงินที่ซื้อสบายดีไซเนอร์บางชิ้นมันก็ไม่ได้มาจากเพลงแม่กูบอกจะใช้ชีวิตแบบนี้ทำยังไงได้กูออกเป็นนักเลง
I've been thuggin', uh, I've been thuggin' since a G ถ้ามึงเข้าใกล้พี่กูเกินไม่ถอย let it fire speed พวกมึงพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตชีวิตจริง they be hiding ลิ้นที่พวกมึงกินมันของปลอมไอ้สัตว์ต้องคายทิ้ง Codeine is my medicine ตอนที่กู sick Had to tell that bitch don't take no pics เอ้ยตอนนี้ I'm too lit เอ้ย Shawty what you mean baby I'm too rich เอ้ย plus I'm too legit เอ้ย Shit.
พวกมึงซื้อเป็นแกรม I'm thinking about to buy a kilo มึงไม่เชื่อว่าของแท้เย็ดแม่แบงค์พันกูมีโชว์ Always keep it one hundred cause I came from zero ต้องอยู่ที่นาแก่คนเรียกกู neighborhood hero.